คนบันเทิงรายการสิบ Fight สิบอาทิ อองตวนปินโต บูบูกำธร ร่วมอาลัยกับการสูญเสีย สิบตรีกองประจำการอาจารย์วัชรินทร์รัชนิพนธ์หรือ เปาป้อม กรรมการมวยและครูมวยชื่อดัง เรื่องราวช็อกวงการเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สน.ลาดพร้าวรับแจ้งเหตุคนยิงตัวเองเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักบนคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตคือสิบตรีกองประจำการอาจารย์วัชรินทร์รัชนิพนธ์อายุ สามสิบสาม ปีผบ.หมู่จเรตำรวจ และมีฉายาที่คนในแวดวงมวยรู้จักกันคือ เปาป้อม กรรมการมวยและครูมวยชื่อดังที่เคยร่วมรายการสิบ Fight สิบ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนบันเทิงผู้เคยร่วมรายการสิบ Fight สิบได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจ และร่วมไว้อาลัยอาทิ อองตวนปินโต นักแสดงที่เคยร่วมแข่งขันในรายการนี้ นอกจากนี้ทางด้านของบูบูกำธรแฟนหนุ่มของตุ๊กกี้สุดารัตน์ได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจถึงการสูญเสียใหญ่ครั้งนี้เช่นกัน สำหรับสิบตรีกองประจำการอาจารย์วัชรินทร์รัชนิพนธ์หรือเปาป้อม ก่อนจะมาเป็นกรรมการตัดสินมวย เคยเป็นนักมวยมาก่อนเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ เก้า ขวบผ่านการชกมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สังเวียน ก่อนจะต้องอำลาอาชีพมวยเมื่ออายุ สิบแปด ปีเพราะได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายก็หวนคืนวงการด้วยการเป็นครูสอนมวย